สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูเด็กน้อยปลูกต้นไม้นะคะ
เดี๋ยวนี้ก่อนนี่ควานที่เล็กๆหน่อย
พี่ต้นไม้จะปลูกต้นไม้ค่ะ ก็เลยจะปลูกต้นลัดดาวัลย์นะคะ
ทีนี้อ่ะ หนู ปู่ทำให้ดูก่อนเนาะ
นี่ค่ะ
กรีดตรงนี้นะลูก นี่คือให้มันขาดทีนี้ตรงข้ามตรงนี้หนูก็กรีดอย่างที่ปู่ทำอ่ะ จับตรงนี้มือ จับให้ดี กรีด
น่ากลัว
เพื่อให้อันนี้มันขาด อันนั้น ดึงไปทางโน้นทีนี้
หงายมีดขึ้น
คมหงายมีดสิลูก นานทีนี้ ดึงนี่ออก หนูต้องจับมือนึงจับตรงนี้สิ วันนี้อย่างนี้
จับต้นไม้ครับ
ดึงตรงนี้ออก จับต้นไม้ไว้ นี่เดี๋ยว ดูก่อน สูงพอดีไหม อ่ะตักดินใส่ ตักใส่ให้เต็มให้มา
ตักใส่ให้เต็มกระถาง
เอาให้เต็ม ให้เต็ม เอาอันนี้ กดให้มันแน่น เอียงนิดหน่อย
ใส่อีกครับ เราก็จะใส่ดินให้ถึง
ขอบ
เท่ากับ ดินเดิมที่มันอยู่ใน ต้นลัดดาวัลย์นะคะ
ทำนี้ลูก แต่หนูไม่ถนัดก็เลื่อนตรงนี้หมุนมือหมุนมือหมุนสิ
ใส่ให้รอบต้นเลยครับ
หมุนกระถางก็ได้ลูกมันจะได้สะดวกนั่นไงใส่มาตรงนั้นที่มันไม่เต็ม เอาแล้วลูก ตัดให้นั้นเสร็จ
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะยกไปแล้วก็รดน้ำนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ของพี่ต้นนะคะ
เดี๋ยว รดน้ำก็คือตัดตรงโน้น น้ำฝนนู่นน่ะโน่น นี่เอา ขันอยู่ไหนเอ่ย
ขันอยู่นี่ครับ
นี่ไง ไม่ต้องเต็มล้นขนาดนั้นนะลูก บอกนะโตวันโตคืนนะ
เสร็จแล้วต้นไม้พี่โต
เดี๋ยวจะมารดน้ำทุกวันนะ
ต้นไม้จะได้โตๆใช่ไหมครับ โอเค บ๊ายบาย